ก็โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องมาทีวีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอันดับผู้เล่นที่ยิงหัวคมโหดในโทรศัพท์มากที่สุดนะครับ ผู้เล่นพวกนี้ไม่ได้อยู่ในแคลน พี เอส แล้วครับ ไม่เคย test แคลน พี เอส ครับ เฉพาะคนที่ไม่เคยอยู่แคลน พี เอส นะครับ ไม่รวม สองจุดสอง เอฟ เอฟ หรือว่า Latte เอฟ ที่เคยออกแคลน พี เอส ไปแล้วครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องนี้ถึง หนึ่งพัน sub นะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันนะครับทุกคน ไปเลย ย้ำนะครับ ผู้เล่นทั้งหมดนี้เป็นโทรศัพท์เท่านั้นครับทุกคน ไปดูกันเลยครับทุกคน อันดับหนึ่ง พี พี ซี จี เอฟ เอฟ คนติดตาม หนึ่งแสนสองพัน คน และเขาเป็นผู้เล่นที่มี skill play ได้โหดมากครับทุกคนก็ขอยกเป็นอันดับหนึ่งผู้เล่นที่ไม่เคยเข้าแคลน พี เอส แต่เล่นโหดครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน ว่า skill เขาโหดขนาดไหน ซีน็อก เอฟ เอฟ เขามีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย และเขามี skill play การเล่นโหดมาก โดยเฉพาะด้าน สี่ สี่ ด้าน หนึ่งหนึ่ง ต่างๆ เขาโหดมาก และเขาผู้นี้ยังมีความพิ้วความโหดมากมากเลย
Ay, yeah. I know how I be, I know nobody staying. I try not to get back in my ways. This life that I'm chasing ain't all about fame. I gotta go keep my head in the game. I never did what they wanted me to. I did it my son, no one walking me through. Cause really I never had nothing to prove. And I said I'm different, y'all hearing the proof. But what they think I don't care anymore. They said they were right, they ain't there anymore. This shit got slowing me down.
อันดับที่สี่ ปุนก๊อต ซึ่งเขามีชื่อว่า อี เอ็กซ์ พี ปุนก๊อต ซึ่งอยู่ในนักแข่ง อี เอ็กซ์ พี Insport ซึ่งเขาผู้นี้มี skill play การเล่นที่โหดมากระดับหนึ่ง ซึ่งเขาเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งได้ค่อนข้างโหด ไปดูกันเลยครับทุกคน
Life won't let them decide. Happiness mine in the night when monsters hide. They want me to die. Want me to die right here in the dark. Want me to die right here, right now. But
YouTube ลาบเป็ด ซึ่งเขาดังมาจาก TikTok ส่วนใหญ่ คนติดตามของเขาใน TikTok ซึ่งมีถึง ห้าหมื่น คน และคนติดตามใน YouTube เขามีคนติดตามถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน เขามี skill play การเล่นที่โหดมาก ซึ่งเขามีทั้งความคมและความพลิ้วอยู่ในตัวมากมาย ก็ไปดูกันเลยครับทุกคนเขาผู้นี้มีชื่อว่า Arthur เอฟ เอฟ ซึ่งเขามีผู้ติดตาม สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน ซึ่งชายผู้นี้เคยหนึ่งหนึ่งกับโบเคนที่เล่นโทรศัพท์นะครับ และเขาก็ได้ชนะด้วยครับ เขามี skill play การเล่นที่โหดนะครับ และพลิ้วครับ แต่ขอยกให้เป็นอันดับที่ห้านะครับทุกคน ไปดูกันเลยครับทุกคนว่าเขาจะเล่นโหดขนาดไหนก็ใครถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ ก่อนอื่นทุกคนถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อย่างนี้อีกก็ ขอกันได้ครับใต้คอมเมนต์ครับทุกคน ทุกคนก็คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคน อย่าดราม่านะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้รวมเฉพาะโทรศัพท์ครับ ถ้ายังไม่ได้รวมใครก็ขออภัยด้วยครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน